เป็นคนชัดเจนพลอย เฌอมาลย์ประกาศข่าวดีผ่านไอจีเฟ้นเฟ้นเฮกดไลค์สนั่น สถานะหัวใจตอนนี้ชัดเจนแน่นอนแล้วค่ะบอกเลยว่าทำเฟ้นคลับหลายคนฮือฮาสุดๆเมื่อพลอย เฌอมาลย์คนจริงโพสต์ภาพคู่โต้งทูพีเช็คอินร้านอาหารที่ลอนดอนให้เฟ้นเฟ้นได้เห็นกันพร้อมทั้งเขียนแคปชั่น เอายุบคู่เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เฟ้นคลับรอมานานมาก หลังจากนั้นมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ คุณมัมน่ารักที่สุดเอสในที่สุดในที่สุดเอสสิ่งที่รอคอยกรีดเอส ชอบน้องพลอยสวยน่ารักเซ็กซี่ดูดีครบมากพี่ชอบหนูหน้าเหมือนกันยังกะแฝด กรีดกรีดดังดังรูปคู่ที่รอคอยเช้าที่สดใสมือถือแดดดีหน้าจอรูปคู่เปิดตัวด้วยค่ะหวานมากกกก ดีต่อใจกรีดยูบคู่ขึ้นรูปแรกกบอุ๋งอุ๋งรูปคู่ที่รอคอย